สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเสนอบทเพลงแรปเอกซึ่งเป็นชีวเคมีฟิสิกส์ประวัติของอ่าเอกตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันนะครับ เริ่มเลยนะครับ โจโจผมชื่อเอกชื่อเอกมีดีกรีดีๆตรงคิดดีทำดีผมเป็นคนมีไฟผมเป็นคนตั้งใจและไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบผมผมทุ่มเทเต็มที่ทุ่มเทอย่างดีให้หน้านี้ให้หน้านี้เป็นศิลปินดีๆฮีแรปเอกแรปเอกพันแรปหน้าใส แรปเอกแรปเอกพันแรปหน้าใหม่เปิดตัวเปิดใจออกมาแล้วขอโอกาสผมรับฟังผม โจโจบ้านผมไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยแม่ผมขายหวยเฮ้ยเดี๋ยวลืมเนื้อเดี๋ยวเนื้อ ไม่ใช่เนื้อเดี๋ยว บ้านผมไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยแม่ผมอาสาพาช่วยให้ชีวิตลูกนั้นเจริญผมเป็นคนตั้งใจผมเป็นเพียงหน้าใหม่ที่คอยอยากได้รับโอกาสมาพร้อมมุ่งมั่นสัญญาสร้างสรรค์อาสาด้วยหัวใจทั้งหมดที่มีฮี แรปเอกแรปเอกพันแรปหน้าใส แรปเอกแรปเอกพันแรปหน้าใหม่เปิดตัวเปิดใจออกมาแล้วขอโอกาสผมรับฟังผมโจโจบ้านผมไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยแม่ผมอาสาพาช่วยให้ชีวิตลูกนั้นเจริญผมเป็นคนจริงใจผมเป็นเพียงหน้าใหม่ที่คอยอยากได้รับโอกาสมาพร้อมมุ่งมั่นสัญญาสร้างสรรค์อาสาด้วยหัวใจทั้งหมดที่มีฮีแรปเอกแรปเอกพันแรปหน้าใส แรปเอกแรปเอกพันแรปหน้าใหม่เปิดตัวเปิดใจออกมาแล้วขอโอกาสผมรับฟังผมอยากฟังเพลงดีอยากฟังเพลงมันต้องตั้งใจฟังแรปเอกไอ้ยะเชเช แรปเอกแรปเอกพันแรปหน้า แรปเอกแรปเอกพันแรปหน้าใหม่เปิดตัวเปิดใจออกมาแล้วขอโอกาสผมรับฟังผมแรปเอกแรปเอกพันแรปหน้าใส แรปเอกแรปเอกพันแรปหน้าใหม่เปิดตัวเปิดใจออกมาแล้วขอโอกาสผมรับฟังผม โจโจ จบแล้วครับขอบคุณมากครับ แดกแม่งเลย